สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พามาขุดดินเหมือนเดิมพี่น้องจ้า ดูเด้อ นี่แหละยายกบขุดดินพี่น้อง อาจจะมองบ่เห็นชัดเนาะ ยายกบตั้งกล้องไว้ไกลๆ นี่แหละพี่น้อง ก็ขุดอยู่แบบนี้แหละพี่น้องจ้า ขุดแล้วก็ใส่บุ้งกี๋เด้อพี่น้องเด้อ ใส่บุ้งกี๋ นี่แหละชีวิตประจำวันยายกบพี่น้องจ๋า ขุดแล้วก็เอามาเทไว้บ่องเดียวนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ขุด โอ้ ยกนี่หนักอยู่เด้พี่น้องนี่ ยายกบเดินแบบใส่ บ่ต้องใส่รองเท้าเลยพี่น้องนี่ มันแฉะ เอามาเทไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง มาเทไว้ เพื่อนๆ เห็นบ่ โทรศัพท์มันอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ไกลเด้อพี่น้อง เพราะว่าเอามาตั้งไว้ใกล้บ่ได้ อันพื้นที่บ่อำนวยเนาะพี่น้องเนาะ ยายกบถ่ายให้เพื่อนๆ ดูว่ายายกบทำอะไรนั่นในแต่ละวันพี่น้องจ๋า หลังจากเสร็จภารกิจงานบ้านงานเรือนแล้วเนาะ นี่แหละงานประจำยายกบพี่น้องเด้อ งานประจำชีวิต ชีวิตติดดินพี่น้อง <laughs> อึ๊บ โอ้ หนักอยู่พี่น้อง มันเปียก มันเปียกหนักหนัก โอ้ อึ๊บ เห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่ นี่แหละพี่น้องจ๋า นี่ทำไปเรื่อยๆ ทำตลอดวันเด้อพี่น้อง นี่แหละชีวิตยายกบ